แต่อยากจะบอกอะไรไหมเพื่อให้คนอื่นเข้าใจ ด้วยสองแพร่ง
ตอนนี้เราเจอต้นดีหมีนะครับ แล้วมันไม่ใช่ต้นดีหมีธรรมดาเหมือนที่ผมคิดไว้
มีอะไร
เป็นหมีต้นหมีภูนี่
กองคอก็ได้ก็ว่าจะมัดเอว
เวลามาดูตรงนี้ลูกมาดูมาเก็บข้อมูลนะครับ เรื่องต้นดีหมีเนาะนะครับ ที่เราหันเนี่ยครับที่เราอยู่โคมตัวนี้มันก็นี่คือต้นดีหมีนะ ทำไมเป็นท้องว่าดีหมี เวลามันอยู่ในป่านะเวลาออกลูกหนูนะหมีมันไม่ชอบกินลูก
ต้นดีหมี ดินหมี
ถ้าพวกเราเจอนะเจอมอส เจอเฟิร์นตรงไหนเนี่ยเขียวๆมันก็มันมีเฟิร์นตัวก็มีเฟิร์นตัวมีมอสตัวเขียวๆนะแสดงว่าระบบตรงเนี้ยมันดีอยู่ใช่ไหมมันสมบูรณ์ลูกนะสมบูรณ์ด้วยอย่างสมบูรณ์ด้วย พืชพันธุ์ความหลากหลายของชีวิตอะนะมันจะหลากหลายเยอะมาก ปัจจัยที่สำคัญที่ทำมันเกิดก็คือน้ำลูกสำคัญนะ
อุ้มอิมมาค่ายกี่รอบละ
หลาย
หลายรอบละ แล้วมาได้อะไรบ้างครับ
ได้ความรู้
ความรู้อะไรบ้างเอ่ย
ดินพืชต้นไม้
ครับแล้วที่พาเด็กๆ มาดูธรรมชาติอย่างนี้มีบ่อยไหมครับคุณครู
บ่อยเหมือนกันแต่ละที่แต่ละปีนี่เด็กมันก็จะเปลี่ยนเวียนกันเนาะ
ตอนนี้น้องๆมากันเยอะไหมครับเด็กๆ
มาตอนนี้มา 80 คน
ประมาณกี่คนนะ
เขาปฏิบัติจริงแล้วก็สัมผัสจริงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ้านของเขาอยู่แถวนี้
ครับ
ส่วนใหญ่เนาะ
สนุกไหม เราอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาทำลายธรรมชาติบ้าง
บอกว่าอย่าตัดไม้ทำลายป่า
เพราะว่า
เพราะ <laughs> มันเป็นสิ่งไม่ดี
เป็นสิ่งไม่ดี ชมรม
ลุงตั๋นนี่มาตลอดเลยค่ะโอ้โหเปิ้ลเป็นจิตอาสาจริงๆนะน้องๆทางมหาลัยอ่ะบางคนก็เรียนจบมาแล้วก็ยังมาช่วยลุงตั๋นเขาเป็นชมรมของเขาค่ะ
ลุงตันนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ไปเข้าค่ายกับลุงแล้วรู้สึกว่า มันสนุกดี ลุงก็พยายามให้ความรู้ ป้อนความรู้ อยู่ตลอด
เราไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีอะไร
ลุงตั๋นแกเป็นคนกันเองครับเป็นคนที่เวลาลุงจะทำงาน ลุงทำเลยเป็นคนขี้เล่นครับสนุกสนาน
ก็ถ้าเรื่องงานก็ดุนะครับ
แกถ้าแกดุก็เอาเรื่อง เอาเรื่องไม่น่ากลัวครับ
แกเป็นคนที่ตรงเวลามาก
ทำงานมีความสุขทำกับลุง
เล่นก็เล่นจริง
ครับทำจริงเล่นก็เล่นจริงครับเป็นห่วงหลายด้านครับเรื่องสุขภาพแต่ลุงบอกลุงไม่เป็นไร ในกระเป๋าลุงอาจจะเป็น แบกของให้เด็กบ้างเป็นชามเป็นอะไรแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วครับเป็นกล้วยเป็นนมแทนครับโดบครับโดบ
ทำไมไม่เจอตั้งแต่นานนะเนาะ ถ้าเจอวิธีการสอนแบบนี้ตั้งนานนะครูว่าครูจะสร้างไปได้เยอะเลย
แล้วเรามาดูธรรมชาติอย่างนี้กันบ่อยไหมครับ
นานๆบ่อยค่ะ
คุณครูพามาดูบ่อยเลยใช่ไหม อันนี้ ฐานนี้พาเด็กไปทำอะไรครับพี่
อันนี้พาเด็กดูนกครับ
ดูนก
ครับผมศึกษานกระบบของนกว่าพื้นที่ตรงนี้ นกจากอดีตมีนกอะไรบ้างปัจจุบันเหลือนกอะไรบ้างประมาณนี้ครับ
ผู้ชายเป็นนก ฉัตรชัยผู้หญิงนกสินใจ
ครับผม <laughs> ถูกต้องเลยนกดาราครับ <laughs> ก็เราก็จะพูดเกี่ยวกับ เสียงอย่างน้อยเราต้องได้ยินเสียงใช่ไหมครับเราก็จะบอกว่า
ใครรู้จักนกสงสัยหางมึงใหญ่บ้างหางมันเป็นยังไงยาวไหม
หางยาว
หางที่มันเป็นยาวๆเป็นเส้นๆสองเส้นใช่ไหม อ่าฮะหางคล้ายหางปลา
ได้มาอย่างนี้บ่อยไหมครับมาดูธรรมชาติอะไรเงี้ย
ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ค่ะ
ดีไหมคิดว่าดีไหมได้มาดูอย่างเงี้ย
ดีค่ะ
ดีกว่าในดูแค่ในรูป
หนูคิดว่าการที่มาใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันดูเป็นอะไรที่แบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องยุ่งยากมากกว่า
อ๋อ
เพราะหนูจากที่หนูดูมานะแบบคนที่ประมาณอายุเท่าหนูเนี่ยเวลาเขาไปเดินห้างหรือว่าเขาไปเดินที่อื่นที่มันแลดูแบบ สะอาดสะอาดกว่านี้ แลดูสบายมากกว่านี้ค่ะเขาดูเหมือนเขาต้องยุ่งยากกับชีวิตมากกว่าต้องตื่นเช้าต้องแต่งตัวต้องใส่ชุดสวยต้องเลือกอะไรดีๆสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
คิดให้ดีก่อนที่จะตัดไม้เพราะว่า ต้นไม้และธรรมชาติเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และสิ่งมีชีวิตต่างๆอยากบอกว่าพี่ๆไม่ต้อง หมดกำลังใจเวลาเหนื่อยเพราะว่าน้องๆก็รักพี่ๆ
สุดท้ายลุงก็หวังว่าเนี่ยคนรุ่นใหม่อย่างเด็กเยาวชนที่เราสร้างมาเนี่ยในอนาคตถ้าเขาเติบโตขึ้นไปใช่ไหมอยู่ระดับสูงแล้ว เขาก็ต้องมาดูแลชุมชนตัวเองอาจจะเป็นผู้นำชุมชนอาจเป็นอบต.ผู้ใหญ่บ้าน นะดูแลชุมชนตัวเองนะครับตรงนั้นแล้วถ้าเขาได้ตรงนั้นเขาคืนมาลุงว่า มันจะยิ่งใหญ่นะนั่นคือเป้าหมายนั่นคือ ความหวังลึกๆของกลุ่มเราที่เราทำอยู่
คนอย่างเงี้ยจริงๆมันน่าจะมีเยอะๆนะครับเราจริงๆเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วถ้าพูดกันเรื่องสังคมอะไรเงี้ยแกให้ความรู้เด็กๆเนี่ย มันเป็นตั้งแต่เขาเรียกว่ารากหญ้าเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกทางไม่ใช่ว่าไปแก้ที่ปลายเหตุอะไรเนี่ยมันแก้ที่ต้นเหตุ เป็นคนอบอ้อมอารีและรักป่ารักธรรมชาติและถ่ายทอดความที่เขาเรียกว่าส่งพลังถึงกันเนี่ยแล้วก็ให้พวกพี่ๆเนี่ยเป็นหัวแรงไป ส่งพลังต่อให้กับเด็กๆเยาวชนของชาติจริงถ้ามีหน่วยงานหรือว่าอะไรเข้ามาสนับสนุนก็ได้เนาะหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือทางภาครัฐครับ เดี๋ยว เบอร์โทรติดต่อกับ CG เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ แถวแถบข้างล่างนะครับ แล้วก็โทรไปติดต่อได้ผมคิดว่าเคสนี้นี่ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับทุกท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับ บุคคลท่านต่อไปเป็นใคร กับรายการของเราทางสองแพร่ง
ทางสองแพร่งครับ
เดี๋ยวนี้มันมีสโลแกนแล้ว
ยังไม่มี
กับเรารายการทางสองแพร่งนะครับก็เดี๋ยวติดตามได้ผมสุภชัยรัตนเรืองเดชกับคุณ
ศาสตราโยธาคมีครับ
ครับวันนี้ขอลาแค่นี้ก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าสองแป้งแล้วประเทงสองพังแล้วประทางสองแป้งแล้วแจ้งสองพัง อันนี้ไปก๊อปมั่วซั่วเที่ยวมั่วซั่วเขา
อ๋อไม่ได้มีไฟด้วย บ๊ายบายหน่อย
ก็เวลาเดินป่ามาเหนื่อยๆกันเขาก็จะมีขนมให้กินกันนะครับ
นี่ครับ
ทำไมต้องกินช็อกโกแลตด้วยเวลาเดินป่า
เวลาเข้าป่าเนี่ยเราไม่สามารถย่อยอาหารอะไรที่มันเป็นอาหารหนักได้ครับพวกเนื้อสัตว์ใช้พลังงานเผาผลาญหรือย่อยเยอะกว่าปกติ ทหารสหรัฐเลยจะมากินช็อกโกแลตเพราะมันเปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนได้โดยตรงและนำไปใช้ได้ทันทีครับ
โอ้อันนี้เพราะว่าเราฟังจาก
หมอรู้หมอเรียนมาพาแมวไปหาหมอ
ไปเถอะลูกสาว
แล้วทำไมสัตว์ป่ามันไม่กินช็อกโกแลตอะพี่
มันไม่มีขาย
ถ้าสัตว์ป่ามันอยากกินช็อกโกแลตมันต้องทำไง
มันต้องไปซื้อที่เซเว่นนะ ฉันมีฟ้าเป็นยุง ฉันมีมุงเป็นเพื่อน น้ำกระชอกใส่จะหมอดออกปอดเลยครับ แสบเลย เข้าจะหมอดเลย
ทำไมไม่ฟังพี่ตา
สนุกดี
ไม่แก้เลย
โอ้ยนกอะไรอะนกอะไรอะ โอ้ยมันปลักกักกันแล้วนกอะ
ถามว่ามันเหนื่อยไหมเหนื่อย เหนื่อยเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันมีความสุขอะน้อง
ความสุข
มีความสุข
เราหลงครับตอนนี้เลยเมื่อกี้หน่งก็จะคุยกับลุงตั๋นเยอะไปหน่อยเลยทาง